สาขาไอทีของสวนสุนันทาเนี่ยมีดีอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถ้าสมมติถ้าน้องๆมาเรียนสาขาไอทีของพวกเราเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ย หลักสูตรพื้นฐานเลย อย่างแรกเลยเราจะเน้นพื้นฐานเกี่ยวกับไอทีก่อนเลย แม้น้องๆจะถามว่าอ้าวผมไม่มีพื้นฐาน หรือคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วก็สามารถที่จะเรียนได้ เพราะอาจารย์ทุกคนจะสอนเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับไอทีก่อนอย่างแน่นอน คือเขาจะทำให้เรารู้จักเกี่ยวกับไอทีว่าเราเรียนเกี่ยวกับอะไรใช้หลักสูตรอะไร ใช้อุปกรณ์อะไร เราใช้เครื่องมืออะไรในการเรียนการสอนในการเรียนสาขาไอทีของเรา ก็ถ้าสมมุติเราเรียนจบปีหนึ่งหมดแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะความรู้ที่เราเรียนจบไปในปีแรกเนี่ยเอาไปต่อยอดในการเรียนปีถัดๆไป หลังจากที่เราได้ความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานมาแล้ว เราสามารถที่จะจบไป และไปทำงานในบริษัทได้อย่างแน่นอนครับ ว่าเรียนสาขาไอทีของสวนสุนันทาเนี่ยจบไปแล้วทำอาชีพอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ ก็เราสามารถจบไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำอาชีพเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์ได้ เขียนโค้ดหรือสร้างเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้ หรือเราจะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาใช้ในชีวิตประจำวันให้คนอื่นที่มีสมาร์ทโฟน สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันของเราได้ ผมว่าเรามองไปตรงไหนเนี่ยเราก็เห็นหมดเลยว่าไอทีเนี่ยหรือเทคโนโลยีเป็นสิ่งสำคัญกับ คนทั่วโลกเลยว่าเพราะตอนนี้เรามองไปไหนก็คือมีทั้งสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ ทีวี หรือเครื่องใช้ในบ้านเนี่ยมันก็เป็นเทคโนโลยีหมดแล้วผมว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์เนี่ยตอนนี้ก็คือ เทคโนโลยี เพราะถ้าไม่มีเทคโนโลยีเนี่ยมนุษย์ก็คงจะแบบ ทำอะไรไม่ได้มาก เพราะสิ่งที่จำเป็นของเราตอนนี้คือเทคโนโลยีและไอทีมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว และถ้าสมมุติเราเรียนสาขาไอทีของสวนสุนันทาเนี่ยพวกเรารับรองแน่เลยครับว่าคุณจบไปแล้วเนี่ยคุณมีประสบการณ์อย่างแน่นอนในการทำงานในบริษัทหรือเกี่ยวกับ การทำโปรแกรมเมอร์หรือเขียนโค้ดหรือสร้างอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับไอทีเนี่ยเราสามารถมอบประสบการณ์นี้ให้กับคุณได้อย่างแน่นอนครับ